ยินดีต้อนรับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับอยู่สู่เชียงรายยามเช้าที่เชียงรายอาหารเช้าที่เชียงราย วันนี้มีอะไรกินพี่
ครับผม ด้านนอกจะเป็นไข่ครับผม
ตรงนี้เป็นไข่
ครับด้านในก็มีอะไร
เออ อยากกินอะไรข้างในก็ต้องไปเอาข้างใน อยากกินไข่ต้องมาข้างนอก
ครับผม
ไข่ดาวเหมือนเดิม ใครอยากกินไข่คนไข่เจียวก็
สั่งได้ครับ
แจ้งสั่งพี่ก็ได้ครับผม อยู่เชียงราย โรงแรมร่มรื่น บรรยากาศธรรมชาติ ธรรมชาติ ดูครับบรรยากาศเอ่อด้านนอกของโรงของโรงแรม มันเป็นร่มรื่น ฟังเสียงนกเสียงกาเนอะ บรรยากาศดีมากเลยนะโรงแรมเนี่ย มันเป็นโรงแรมที่อยู่เอ่อนอกเมืองไม่ได้อยู่ในเมืองเพราะฉะนั้นพื้นที่ในการจัดสรรค่อนข้างจะกว้างพอสมควร แต่ฟังเสียงนก ไฮไลท์ของที่นี่ก็คือเสียงนกยามเช้าเนี่ยแหละ และตอนเย็นก็มีนะ หลังจากที่เขาเข้าเอ่อมาไอ้เข้าบ้านเข้ารังเข้าอะไรพวกนี้ก็จะมีเสียงจิ้วเจ้าจิ้วเจ้าก่อนนอนของนกแหละ <laughs> เพราะต้นไม้มันเยอะ นกไม้ก็อาศัยนอนบนต้นอาศัยนอนบนต้นไม้นี่ ดู บินไปบินมาพี่น้องเลย เฮ้ยฟังเสียงนกเสียงนกเขาก็มีนะ โอ้ล่ะ อืม โอ้มีสามล้อด้วยสามล้อถีบ ด้านในก็จะประมาณนี้เลยห้องอาหารจะเป็นอาหารแบบแนวบุฟเฟ่ บุฟเฟ่อินเตอร์อินเตอร์นี้มีไส้กรอกด้วย อันนี้กินประจำเลยไส้กรอกนี่ของโปรด สำหรับอาหารเช้า อันนี้ อร่อยไหมไม่รู้นะ ไม่ค่อยได้กิน แต่ว่าอร่อยแน่นอน ตามแบบฉบับปากใครถูกปากใครถูกปากมันเนาะ ไปอาหารไทยๆ ส่วนนี้แบบไทยๆ ใครอยากกินผัดวุ้นเส้นใส่ไข่นี่ ผัดกะหล่ำ นี่ผัดกะหล่ำนะเนี่ย กะหล่ำผัดน้ำมันหอย น้องอันนี้อะไรเหลืองๆเนี่ย สับปะรดเหรอ แน่ใจนะ ไม่ใช่บะคานัดเหรอ ใช่ไหม คนเหนือเรียกอะไรนะ บะคานัดนะ <laughs> หาเรื่องชวนคุยอันนี้ล่ะ แกล้งแกล้งคนแกล้งน้องเขาชวนคุยว่าสันวะ พอดูอะไรเลือกอะไรที่กินอะไรก็มาเจอโต๊ะนี่เลยเพียงนั่งโต๊ะ โอเคขอบคุณมากครับทุกคนขอบคุณทุกๆกำลังใจ ก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ เจอกันคลิปต่อไปครับผม